เรามาต่อกันในโจทย์ข้อที่หกกันเลยนะคะ โจทย์บอกว่ารถยนต์คันหนึ่งเดินทางโดยใช้อัตราเร็วในระยะทาง ยี่สิบ กิโลเมตรแรกเป็น สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ อันนี้ตกมานิดนึงเนาะ แล้วก็อีก ยี่สิบ กิโลเมตรต่อมาใช้อัตราเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ อยากทราบว่ารถยนต์คันนี้ใช้เวลาเดินทางทั้งหมดกี่นาที ก็คือคิดเวลาเดินทางจากระยะทางที่กำหนดให้เนาะ ระยะแรกเป็น ยี่สิบ กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ระยะที่สองอีก ยี่สิบ กิโลเมตร สังเกตว่าระยะทางที่เขาให้มาเนี่ย ระยะมัน ยี่สิบ กิโลเมตรเท่ากันใช่ไหม แต่ว่าอัตราเร็วนะคะ อัตราเร็วที่กำหนดในสองช่วงมันต่างกันเนาะ ก็คือความเร็วเพิ่มขึ้นนะคะ ฉะนั้นเราก็มาดูว่าโจทย์ให้อะไรเรามาบ้าง ตัวนี้นะคะ ในช่วงแรกระยะทาง ยี่สิบ กิโลเมตรแรก อันนี้ก็คือ เอส หนึ่ง ถูกไหม ระยะ ระยะทางช่วงแรก อ่า กำหนดให้เป็น เอส หนึ่ง แล้วก็ อ่า อัตราเร็วนะคะ เป็น สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวนี้ก็จะเป็นอัตราเร็วช่วงแรกก็คือเป็น วี หนึ่ง ละกันเนาะ แล้วก็อีก ยี่สิบ กิโลเมตรต่อมานะคะ ก็คือระยะทางในช่วงที่สอง ตัวนี้คือ เอส สอง นะ แล้วก็ กำหนดว่าให้ใช้อัตราเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น วี สอง ของเราก็จะเท่ากับ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะ จากความสัมพันธ์นะคะ V เท่ากับ S ส่วน T ตอนนี้เรารู้ V รู้ S ใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่เราไม่รู้ก็คือ T หรือว่าเวลาที่ใช้ในการเดินทางก็คือโจทย์ให้เราหานั่นเองเนาะ ฉะนั้นถ้าเราต้องการหาค่า T เนี่ย เราก็แค่ย้ายสมการนะคะ จาก T กับ V ตัวนี้ก็ย้ายสลับกันนะ ก็จะได้สูตรออกมาว่า T เท่ากับ S ส่วน V นะคะ ทีนี้หน้าที่ของเราก็คือจะต้องหาเวลาในแต่ละช่วงนะคะ ว่าช่วงแรกใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่ ช่วงที่สองใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่ เสร็จแล้วเราก็จับมาบวกกันแค่นั้นเองนะคะ จากสูตร T เท่ากับ S ส่วน V เนาะ เราก็มาเริ่มที่ ที หนึ่ง นะคะ หรือว่าเวลาที่ใช้ในการเดินทางช่วงแรกก็คือ เอส หนึ่ง นะคะ ส่วนด้วย วี หนึ่ง ทีนี้ เอส หนึ่ง ของเราก็เราแทนค่าไว้แล้วใช่ไหมคะ เป็น ยี่สิบ ส่วนด้วย วี สอง ก็คือเป็น สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่ะ ตัวนี้ตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ ก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสองชั่วโมง ซึ่งเศษหนึ่งส่วนสองชั่วโมงมันก็คือครึ่งชั่วโมงใช่ไหม ครึ่งชั่วโมงตัวนี้ก็จะเท่ากับ สามสิบ นาทีนั่นเองนะคะ ถ้าเราคิดเป็นนาทีเนาะ ทีนี้ในช่วงที่สองนะคะ ที สอง ก็จะเท่ากับ เอส สอง ส่วนด้วย วี สอง เอส สอง ก็คือ ยี่สิบ กิโลเมตร ในช่วงที่สอง แล้วก็ส่วนด้วยอัตราเร็วก็เป็น หกสิบ นะคะ ตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็คือได้ หนึ่งส่วนสาม ตัวนี้หน่วยเป็นชั่วโมงนะคะ เพราะว่าเราเทียบกับหน่วยของอัตราเร็วใช่ไหมกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ แปลง หนึ่งส่วนสาม ให้เป็นชั่วโมงก็คือเอา หกสิบ มาคูณใช่ไหมคะ ถ้าคูณ หกสิบ ตัวนี้มันก็จะตัดกันได้ เอา สาม ตัด หกสิบ ได้ ยี่สิบ เนาะ ฉะนั้น หนึ่งส่วนสาม ชั่วโมงก็คือ ยี่สิบ นาทีนะคะ เสร็จแล้วเราต้องการหาเวลารวมใช่ไหมคะ T รวมเราก็เอา ที หนึ่ง บวกกับ ที สอง ก็คือ สามสิบ บวก ยี่สิบ จะได้เท่ากับ ห้าสิบ นาทีนั่นเองนะคะ นั่นแปลว่าระยะทางที่ใช้ในสองช่วงนี้เมื่อรวมกันแล้วได้ ห้าสิบ นาที ซึ่งตรงกับตัวเลือกในข้อขอไข่ค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่อง Easy Math เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ